ซึ่งเป็นตู้ทรงจะลึกกว่าตู้ปกตินะครับ กว่า 715 นะครับ 718 นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ วันนี้กับผมพัดก็จะมานำเสนอการใส่ดอกตู้ 8B 818 นะครับ ทรง JBL นะครับ ก็จะใส่เป็นดอก 180 2244 นะครับ ซึ่งเป็นดอก 18 นิ้วนะครับ 1,200 วัตต์ที่ 8 โอห์มนะครับ ซึ่งกำลังสูงสุดพีก็ได้ถึง 4,000 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นตู้ sub นะครับ เป็นใส่สำหรับตู้ sub bass นะครับ วันนี้อุปกรณ์ของเราก็จะพื้นๆบ้านๆเลยนะครับ ก็ใช้ไขควงเลยนะครับ มีอยู่ตู้เดียวนะครับ ได้ทำการซ่อมมาเราก็จะใส่ตู้นะครับ และก็จะได้ทดสอบฟังเสียงกันในคราวต่อไปนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ใส่น็อตไว้2น็อตนะครับ ถอดไว้เผื่อแล้วนะครับ ก็เป็นตู้ซับ 818 ทรง JBL นะครับ ซึ่งเป็นตู้ทรงจะลึกกว่าตู้ปกตินะครับ กว่า 715 นะครับ 718 นะครับ อันนี้ดอกที่ไปซ่อมมาก็ รู้สึกอันนี้จะเป็นฝาเลี่ยมนะครับ ก็จะเสียดายหน่อยนึงนะครับ แต่ก็เราก็จะ ส่งตรงจากโรงงานนะครับ โรงงาน P Audio เลยนะครับ เราก็จะใส่นะครับขั้วลบ สีขาวนะครับ เป็นแบบกดนะครับที่ใส่นะครับ ก็ดึงดูด้วยนะครับว่าแน่นหรือเปล่านะครับ ขั้วบวกผมเลือกไว้เป็นสีแดงนะครับ กดแล้วก็ปล่อยนะครับ แล้วเราก็ลองดึงดูนะครับ ถ้าหลวมเราก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ขับ เสียงมันจะกระแทกแรงยิ่งกว่านี้อีกนะครับ เราต้องเผื่อแรงกระแทกกับพือของดอกลำโพงด้วยนะครับ เวลาดอกขยับเขยื้อนนะครับ เราดึงไม่ออกเลยนะครับ ถ้าดึงไม่ออกแล้วก็พอนะครับ สวมเลยทีเดียวนะครับ ลงตามรอยที่เราเจาะไว้นะครับ ซึ่งผมก็ใช้เป็นน็อตยาวนะครับ วันนี้ก็จะพากสดเลยนะครับ ให้พอดีให้แฟนถ่ายให้นะครับ ก็เสียงอาจจะไม่ชัดมากนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เราก็จะมาอธิบายภายในตู้กันนะครับซึ่งตู้ก็จะใช้บุซับด้านข้างนะครับ น่าจะเป็น8เหลี่ยมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะ8เหลี่ยมนะครับ8เหลี่ยมด้านข้างนี้แล้วก็ต้องบุใยสังเคราะห์นะครับ เพื่อให้เสียง ไม่สะท้อนมาหาดอกเหมือนเดิมนะครับส่วนข้างในนี้ก็เราก็จะใส่ใยแก้วนะครับแล้วก็จะมีลิ้น เป็นช่องนะครับซึ่งผมก็จะยัดมือได้นะครับเนี่ยครับ ก็เป็นลิ้นเพื่อให้เสียงออกมาด้านข้าง ช่องลมนะครับทั้ง4ด้านนะครับ อันนี้เป็นตู้ของทรงมาตินรุ่น818เป็นของ JBL นะครับ ซึ่งตู้ถ้าเป็นตู้ JBL ก็ราคาจะสูงมากเลยนะครับถ้าเป็นของที่ใช้กันอยู่นะครับโรงงาน JBL ผลิตก็จะ ถือว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ อันนี้จะเป็นตู้ทรงนั้นนะครับแล้วก็มาใช้เพื่อประกอบ เป็นตู้ขึ้นนะครับใส่ดอก22 2244นะครับ ซึ่งเป็นโทนที่เหมาะกับตู้ทรงมาตินตู้หน้าเปิดนะครับ2241 2242 2244นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น2244นะครับรุ่นนี้ก็จะมี3รุ่นนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าดอกรุ่นนี้เป็น รุ่นที่หายากอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมา ประกอบใส่ดอกให้เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้นะครับก็จะไม่ได้ใช้ทีน็อตนะครับ ก็ถือว่ายาวนะครับก็ น่าจะเอาอยู่นะครับทั้ง8ตัวนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้สว่านนะครับเพราะว่า ประกอบใส่แค่ตู้เดียวนะครับก็เลย ใช้มือแต่ก็ถือว่าขันยากเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นน็อตยาวนะครับเราต้องใช้ แรงตัวเราเองนะครับ แต่ก็ถือว่าแน่นนะครับแน่นใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ข้อควรระวังด้วย ระวังน็อต ตก ช่องลมด้วยนะครับ ซึ่งก็ใช้มือนี่ก็ กล้ามขึ้นได้นะครับ ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายด้วยนะครับ เป็นตู้เดียวนะครับ ซึ่งเป็นตู้ที่ส่งซ่อมนะครับ ซึ่งตู้ที่ส่งซ่อมหน้าถ้าหน้าเดิมจะเป็นแบบไม่เรียบนะครับอันนี้ซ่อมมา ไม่รู้ทางนู้นเขาเปลี่ยนเป็นหน้าเรียบให้นะครับ ก็ผมก็เสียดายเหมือนกันนะครับหน้าเดิมนะครับ ตัวที่เป็นโดมนะครับ ก็อันสุดท้ายนะครับ เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมตรวจเช็คน็อต ทุกตัวใหม่ด้วยนะครับ ว่าเราขันทุกตัวได้แน่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแรงกระแทกจะเยอะมากนะครับ เวลา power ขับซับซึ่งแรงก็จะเยอะเราก็จะตรวจดูนะครับน็อตแต่ละตัวว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวไหนไม่แน่นเราก็กดลงนะครับหมุนหมุนให้แน่นนะครับ ตรวจเช็คดูนะครับ อันนี้ข้อดีคือเราทำเองนะครับ แต่เราก็จะได้รู้ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นดอกที่ซ่อมมานะครับ ก็ไม่เหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าสำคัญที่เสียงจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เราก็มาเริ่มประกอบตะแกรงนะครับ เราก็ต้องดูน็อตด้วยนะครับ ว่าน็อตเราหลวมไหมถ้าหลวมเราก็ใช้ ตัวที่ใหญ่กว่าเดิมได้นะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับอันนี้ด้านข้างนะครับเราก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับว่า เข้าเหลี่ยมสนิทไหมนะครับตะแกรงนะครับ เราก็ต้องดูด้วยนะครับ เพื่อเวลาเราทำไปจะได้เข้ารูปนะครับจะดูตู้ก็จะดูสวยงามด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้จากร้านคิดถึงวิทยานะครับก็ทำตู้มาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็ใช้รับงานมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีพอสมควรนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับน็อตตัวสุดท้าย นะครับ ก็ ถ้าเพื่อความมั่นใจแล้วก็เช็คดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับว่าหัวน็อตตรงไหนหลวมบ้างนะครับแล้วก็เช็คดูก็ได้นะครับ วันนี้ผมก็ใช้มือขันทุกตัวเลยนะครับ ก็ไม่ได้ใช้สว่านนะครับ เพื่อความมั่นใจแล้วก็ขันดูอีกรอบนึงก็ได้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตู้ 18 ตู้ซับ ทรง JBL นะครับ 8 รุ่น 818 นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ ท่านที่เข้ามาชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ มีเรื่องดีๆ ทางระบบเสียงแล้วก็จะมานำเสนอในช่อง PJ PRO AUDIO ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ